ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเขื่องใน ได้ส่งเสริมการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ของประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียน ผู้รับบริการมีคุณวุฒิทางการศึกษาที่สูงขึ้น มีทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และคุณลักษณะพื้นฐานของพลเมืองไทย รวมทั้งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว และชุมชนได้อย่างหลากหลาย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเขื่องใน ได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามภารกิจและนโยบายของสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี ดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเขื่องใน มีจำนวนนักศึกษาประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน หกสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้าร้อยสี่สิบหก คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คน และได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดังนี้ หนึ่ง โครงการเตรียมความพร้อมนักศึกษากศน.ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเป้าหมาย สามร้อย คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามร้อยแปดสิบเจ็ด คน สอง โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด โรคเอดส์ เพศศึกษา และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร มีเป้าหมาย ห้าร้อยสี่สิบ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้าร้อยหกสิบแปด คน สาม โครงการพัฒนาผู้เรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของนักศึกษากศน.อำเภอเขื่องใน มีเป้าหมาย สองร้อย คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม สองร้อย คน สี่ โครงการอบรมให้ความรู้ป้องกันภัยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า มีเป้าหมาย สามร้อยหกสิบ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามร้อยเก้าสิบแปด คน ห้า โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย มีเป้าหมาย สามร้อยหกสิบ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม สี่ร้อยสาม คน หก โครงการอาสาสมัคร กศน.ส่งเสริมการอ่าน มีเป้าหมาย สามร้อยหกสิบ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามร้อยหกสิบ คน เจ็ด โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักศึกษากศน.อำเภอเขื่องใน มีเป้าหมาย สามร้อยหกสิบ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม สี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน แปด โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา สู่โคกหนองนาโมเดล มีเป้าหมาย แปดร้อยสิบ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม แปดร้อยสิบ คน งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอเขื่องในได้ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด มีเป้าหมาย สามร้อยยี่สิบสี่ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม สี่ร้อยสิบสี่ คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการบริหารจัดการขยะในชุมชน มีเป้าหมาย สองร้อยเจ็ดสิบ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีเป้าหมาย เก้าสิบ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อยหกสิบหก คน การส่งเสริมการรู้หนังสือ โครงการส่งเสริมการรู้หนังสือให้กับผู้ไม่รู้หนังสือ และผู้ลืมหนังสือ มีเป้าหมาย สิบห้า คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม สิบห้า คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ และกศน.อำเภอเขื่องใน ได้ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ให้นักศึกษากศน.อำเภอเขื่องใน ได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ อาทิ การจัดการศึกษา รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพ วิชาช่างพื้นฐาน หลักสูตร สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป มีเป้าหมาย สองร้อยสิบหก คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามร้อยยี่สิบหก คน รูปแบบกลุ่มสนใจ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนระยะสั้น หลักสูตรไม่เกิน สามสิบเอ็ด ชั่วโมง มีเป้าหมาย หกร้อยห้าสิบ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม หกร้อยหกสิบเจ็ด คน และโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตร สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป วิชาการทอผ้าลายพระราชทานเจ้าฟ้าหญิง มีเป้าหมาย สี่สิบแปด คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม สี่สิบแปด คน งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเขื่องใน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ตามนโยบาย กศน.ห้าดาว ห้าดี เด่นดัง นครแห่งการอ่าน สำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี ดังนี้ โครงการส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่นำความรู้สู่ชุมชน โครงการอบรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กศน.อำเภอเขื่องใน ได้ดำเนินการจัดทำแผนงานยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนด้านการพัฒนา และเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ มีเป้าหมาย ยี่สิบสี่ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ยี่สิบสี่ คน แผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสภาพทางกาย ทางจิต และสมองของผู้สูงอายุ มีเป้าหมาย สองร้อยเจ็ดสิบ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โครงการพัฒนาบุคลากร กศน.อำเภอเขื่องใน ยังได้จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ความเข้าใจ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดังนี้ หนึ่ง โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแนวทางจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อตอบสนองนโยบายการจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า สอง โครงการพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่โคกหนองนาโมเดล เพื่อให้บุคลากรได้นำความรู้เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ ไปเผยแพร่สู่ชุมชน ให้สามารถพึ่งพาตนเอง และดำรงชีวิตได้อย่างพออยู่ พอกิน สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเขื่องใน ได้ดำเนินการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชนทุกช่วงวัย ภายใต้การบริหารงานโดย นางอมรรัตน์ ภัควรรณ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเขื่องใน และคณะครูกศน.ตำบลทั้ง สิบเก้า แห่ง เพราะเราคือ กศน.อำเภอเขื่องใน เต็มใจให้บริการ ทำงานเป็นทีม เขื่องในเมืองแห่งความสุข